ต่อบิดา เป็นที่น่านึกชะงนสนเท ใจ
หนุมานชาญฤทธิไกล ได้สดับคดี คุณกระบี่นึกพันแปรคิดแก่ไข จึงเสแสร้งแกล้งปลาใส ด้วยภักดี ว่าโทสาถ้าข้อนี้มากนักหนา จะกราบทูลพระจอมอสุราแต่ตามตรง ขอองค์พระปิตุรงค์ทรงทราบในพระทัย เมื่อข้าอยู่กับพระรามภูวนายแต่เดิมที ก็มิได้อัญชลีพระรามา ต่อได้ไหว้พระพายผู้บิดา ของข้านี้ จึงจะไหว้ พระจักรีดังประสงค์ อันพระองค์ผู้ทรงพระคุณกรุณา แม้นพระพาย